สวัสดีครับ มีหลายคนสงสัยว่า ถ้ารู้ภาษาญี่ปุ่น ใช้ภาษาญี่ปุ่นได้ จะสามารถหางานแบบไหนได้บ้าง ผมจะมาบอกเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตรงเลยครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจว่างานแบบไหน เป็นงานที่เหมาะกับเราที่สุดครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันก่อนว่างานที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นมีอะไรกันบ้างครับ งานแรกนะครับคืองานสอน งานสอนที่ว่าก็หมายถึงการสอนตามศูนย์ภาษา สถาบันภาษา รวมไปถึง วิทยาลัย สถาบันเอกชน หรือว่าโรงเรียนเอกชน รวมไปถึงมหาวิทยาลัยนะครับ งานสอนเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนที่เรียนจบทางภาษา หรือมีความรู้ความสามารถทางภาษานิยมที่จะมาทำกันนะครับ แต่นะครับงานสอนนั้นเนี่ยโดยหลักแล้ว ผู้ที่รู้ภาษาญี่ปุ่นควรจะสอบได้ระดับภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ระดับ เอ็น สาม ขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่าควรจะเป็น เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง หรือ เอ็น สาม เพราะเนื่องจากถ้าเป็น เอ็น สี่ กับ เอ็น ห้า บางทีมันยังไม่เพียงพอครับที่จะไปถ่ายทอด หรือว่าบางทีมีคำถามต่างๆจากคนที่เขามาเรียนกับเราแล้วเราไม่สามารถที่จะตอบได้ ก็จะทำให้มันเกิดตะกุกตะกักไม่เป็นธรรมชาติในการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าจะทำงานสอนจะต้องได้ระดับภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ เอ็น สาม ขึ้นไปครับ งานที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของงานแปลเอกสารครับ งานแปลเอกสาร ถามว่ามันยากไหม มันก็เป็นเรื่องแล้วแต่เอกสารอีกเหมือนกันครับ มันก็มีตั้งแต่ เอกสารที่เป็นเอกสารสำคัญ อย่างเช่นเอกสารที่ต้องส่งราชการนะครับเป็นต้น หรือว่าเอกสารที่เป็นทางการ แล้วก็มีเอกสารทั่วไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยที่เรียกว่าเด็กๆนิยมทำกันนะครับ ในสมัยก่อน แต่ปัจจุบันก็อาจจะมีน้อยลงนะครับ ก็คือในเรื่องของการ เอกสารที่เป็นการแปลการ์ตูนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ การแปลตรงนี้เหมาะกับใคร ต้องบอกให้เลยว่า งานตรงนี้นั้นเหมาะกับคนที่ชอบอ่าน ชอบเขียนนะครับ บางคนที่ทำงานทางภาษาญี่ปุ่นทางด้านนี้พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่อ่านเขียนเก่งมากเลยนะครับ เรียบเรียงประโยคเก่ง เรียงความเก่ง ผมแนะนำนะครับ งานนี้คืองานที่ใช่เลย แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่างานแปลเอกสารนั้นมีหลายระดับ ถ้าเป็นงานแปลเอกสารที่เป็นระดับความสำคัญสูงๆ เอกสารที่ต้องส่งราชการนั้นน่ะก็ควรจะ มีความรู้ทางภาษาญี่ปุ่น หรือได้ระดับตั้งแต่ เอ็น สอง ขึ้นไป หรือพูดง่ายๆคือ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เองครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นการแปลโดยทั่วไปนะครับ เอ็น สาม ก็เพียงพอแล้วครับ อย่างเช่นแปลจดหมายหรือว่า แปลอะไรอีเมลนะครับที่เขาส่งมาให้เราแล้วเขาอยากจะรู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็เพียงพอได้อยู่นะครับ ตั้งแต่ เอ็น สาม ขึ้นไปนะครับ ส่วนแปลการ์ตูน ยากไหม แล้วแต่เรื่องอีกเหมือนกัน เพราะว่าบางเรื่องนั้นยากใช้ศัพท์เฉพาะ เป็นการ์ตูนที่เกี่ยวข้องทางวิทยาศาสตร์ ก็จะต้องใช้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เยอะหน่อย ก็จะต้องมีความความรู้ทางศัพท์เฉพาะทางเยอะนิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นการ์ตูนทั่วๆไป การ์ตูนแบบวัยรุ่นทั่วๆไปก็ บางคนเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ประมาณ ยังไม่สอบถึง เอ็น ห้า เลยนะครับ บางคน เอ็น ห้า หรือ เอ็น สี่ ก็ใช้ Dictionary ช่วยบ้างอะไรบ้าง แล้วก็แปลโดยที่ทำให้มัน สำนวนหรือคำพูดมันดูกลมกลืนคล้อยกันไปได้ ก็มีเหมือนกันครับที่ระดับ เอ็น สี่ เขาก็แปลกันแล้วนะหรือ เอ็น ห้า บางคนก็เริ่มแปลกันแล้วก็มีครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปให้ฟังว่างานแปลเอกสาร เหมาะสำหรับคนที่ ชอบในการอ่านในการเขียนในการเรียบเรียงประโยค และ มีหลายระดับนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเลือกดูว่าระดับของภาษาญี่ปุ่นของเราปัจจุบันคือระดับไหน เราเลือกเลยครับว่าเราจะแปล เอกสารแบบไหนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นงานล่ามครับ งานล่ามแตกต่างจากงานแปลเอกสารยังไง คืองานล่ามเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นการเน้นแปลคำพูดครับ งานล่ามที่เป็นการแปลคำพูด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเป็นล่ามแล้วหรือเป็นงานล่ามแล้วจะไม่ได้แปลเอกสารนะครับ เพราะในองค์กรหลายๆที่หรือบางที่ที่เขาจ้างไปเป็นล่ามเนี่ย ถ้าเป็นล่ามชั่วคราว เฉพาะกิจเฉพาะวันโอเคครับอาจจะไม่ต้องแปลเอกสาร แต่ถ้าเป็นล่ามที่นั่งอยู่ในองค์กรของญี่ปุ่นทำงานกับคนญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเชื่อได้เลยครับว่าหนีไม่พ้นแน่จะต้องแปลเอกสารด้วยแน่นอน แต่งานล่ามโดยหลักก็คือการแปลคำพูด แปลการคำพูดของคนญี่ปุ่นไปเป็นภาษาไทย แปลคำพูดคนไทยไปเป็นภาษาญี่ปุ่น วิธีการแปลตรงนี้เนี่ยมีมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่พบเห็นได้จากที่ ผมมีประสบการณ์ผ่านมานะครับ จะพบเห็นว่ามีการแปลในสองลักษณะครับ ลักษณะที่หนึ่งก็คือ แปลสลับกับคนพูด หมายความว่า คนญี่ปุ่นเขาอาจจะพูดภาษาญี่ปุ่นไปยาวเลยนะฮะหรือว่าเป็นท่อนๆอะไรอะไรก็ตามแต่ แล้วล่ามก็จะแปลเป็นภาษาไทย สลับกันไม่พูดในเวลาเดียวกันนะครับ สลับกับคนพูด แบบที่สองครับ คือการแปลไปพร้อมๆกับคนพูดเลย คือแบบไหน คือพูดพูดง่ายๆคือคนญี่ปุ่นยังพูดไม่ทันจบประโยคเลย ในขณะที่เขากำลังพูดเอ่ยปากไว้ได้สักนิดหนึ่ง คนแปลหรือว่าล่ามจะต้องเริ่มแปลแล้ว นะครับ ในทางกลับกันเช่นกันครับ บางทีมีการประชุม ที่คนไทยเป็นคนอธิบายเป็นคนพูด ล่ามก็จะแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น ในขณะที่คนไทยกำลังพูดอยู่ครับ ตรงนี้ต้องใช้ทักษะมากๆนะครับ การแปลแบบแรกครับ คือการแปลแบบสลับกัน พูดแต่พูดง่ายๆครับนั่นคือใช้ในกรณีไหน ในองค์กรใช้บ่อยนะครับ ในกรณีที่เป็นการประชุม การพูดในที่สาธารณะ อย่างเช่นคนญี่ปุ่นอาจจะกำลังพูดเพื่อจะสื่อสารในเรื่องของนโยบายต่างๆ ให้คนไทยได้รับรู้รับทราบ ก็จะใช้แบบนี้ก็มีกันเยอะครับ แต่ในแบบที่สองก็คือแบบที่แปลไปพร้อมๆกับผู้พูดพูดเลยเนี่ย ก็มักจะใช้ในการประชุม เหมือนกันครับ แล้วก็ในการสัมมนา มีข้อดีตรงที่ว่า ถ้าเป็นการแปลแบบพร้อมๆกันเลย มันไม่เสียเวลาครับในการประชุม ถ้าเป็นการแปลแบบสลับนั้น คนญี่ปุ่นพูดไปสองนาที ล่ามแปลสองนาที ใช้เวลาผ่านไปสี่นาที กับแค่ถ้อยคำหรือความหมายเดียวกันนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นการแปลที่แบบไปพร้อมๆกันนั้นก็คือไม่ต้องใช้เวลา double เลย ทีเดียวจบนะครับ ก็เป็นข้อดีข้อเสีย ทีนี้เนี่ยในส่วนของการแปลแบบสลับนั้นน่ะโดยปกติเขาก็จะคาดหวังว่าผู้แปลควรจะมีระดับของภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ เอ็น สอง ขึ้นไป เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็น สอง นะครับขึ้นไป แต่ก็ยังอนุโลมให้เป็นกรณีของ เอ็น สาม ได้นะครับ ซึ่งก็ในหลายๆองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรญี่ปุ่นเองก็เหมือนกันนะครับ เอ็น สาม ก็เป็นล่ามกันเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ถ้าถามว่า เอ็น สี่ เอ็น ห้า เพียงพอไหม โอ้หนักแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าควรเป็น เอ็น สาม ขึ้นไปครับ ส่วนในกรณีการแปลแบบไปพร้อมๆกับผู้พูดนั้นเนี่ยควรอย่างยิ่งครับจะต้องเป็น เอ็น สอง ขึ้นไปเลยครับ เพราะว่าตรงนี้ใช้ทักษะมาก ต้องแยกแยะแบ่งส่วนประสาทตัวเองได้ หูต้องฟังในขณะเดียวกันปากต้องพูดอีกภาษาหนึ่งนะฮะตรงนี้ต้องใช้วิธีการแปลที่เรียกว่าซับซ้อนนะครับ แล้วก็แล้วก็ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นคนที่จะแปลตรงนี้ได้ ถ้าโมมานั่งกังวลเรื่องภาษาอยู่แน่นอนครับว่าหลุดคำพูดบางคำพูดไปแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าถ้าแปลแบบไปพร้อมๆกับผู้พูดนั้น คือควรจะต้องมีตั้งแต่ เอ็น สอง ขึ้นไปครับ อันต่อมานะครับ คืองานเป็นไกด์นำเที่ยวครับ งานไกด์นำเที่ยวคืองานอะไร คืองานที่มีทัวร์ลงมาจากประเทศญี่ปุ่นมาที่ประเทศไทยนะครับ แล้วคนที่เป็นไกด์ก็จะคอยแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ งานตรงนี้ใช้ทักษะแค่ไหน งานตรงนี้เนี่ยใช้ทักษะภาษาเท่าที่ผมพบมานะครับ แค่ เอ็น สาม ก็ใช้ได้แล้วครับนะเพราะเนื่องจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยนะฮะมันมีข้อมูลมาก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับ และถ้าเป็นไกด์แบบถูกต้องจะต้องสอบใบอนุญาตด้วย เพราะฉะนั้นในขณะที่สอบใบอนุญาตนั้นเนี่ยจะมีการทดสอบในเรื่องของประวัติความเป็นมาของสถานที่นั้นๆอยู่นะครับ รวมไปถึงทักษะการพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเลยทำให้ระดับ เอ็น สาม ขึ้นไปก็สามารถที่จะทำงานไกด์ได้เช่นกัน งานไกด์เหมาะกับคนที่ชอบไปเที่ยว เดินทางไปเที่ยวนะครับ ชอบที่จะพูดพูดคุยพบปะผู้คนนะครับ ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้จึงเหมาะกับคนที่พูดเก่งๆนะครับ เพราะไม่เฉพาะในการที่พูดแนะนำตัวสถานที่ต่างๆในการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ แต่ไกด์ยังจะต้องคอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในการจับจ่ายซื้อของต่างๆด้วยนะครับ ตรงนี้เองสำคัญมากและจะต้องเป็นเรียกว่าเป็น entertainer ที่ดีด้วยนะครับ บางทีก็ต้องสร้างบรรยากาศ ต้องเป็น entertainer ที่ทำให้กลุ่มทัวร์ซึ่งไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย มีความรู้สึกสนุกที่ได้มาเที่ยวในเมืองไทยเป็นต้นครับ แต่งานไกด์ก็อย่างที่บอกครับว่าในช่วงนี้อาจจะซาซาไปบ้างนะครับ เพราะเนื่องจากเรื่องของ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอะไรก็ตามแต่นะครับก็เลยทำให้มันซาซาออกไปนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่ากลับมาเป็นแบบเดิมแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ คนที่มีความรู้ทักษะทางภาษาญี่ปุ่นจะไปลองทำดูได้ครับ งานต่อไปนะครับคืองานเลขานุการครับ งานเลขานุการนะครับคืองานที่เป็นเลขาหรือเป็นคนคอยช่วยเหลือเจ้านายนั่นเองครับ ทีนี้ปรากฏว่าเจ้านายส่วนใหญ่ที่ว่าที่พูดถึงนี้คือคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเขา ถึงแม้จะพูดภาษาอังกฤษได้ก็ตามแต่ก็มักที่จะต้องมีคนไทยที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้คอยประกบติดตามคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องงานต่างๆอยู่เสมอเลยครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สื่อสารเพราะเนื่องจาก เขาสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้สึกในเรื่องของนโยบาย ที่เป็นของบริษัทเองก็ตามหรือความรู้สึกส่วนตัวเองก็ตามนะครับผ่านไปได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นงานเลขานุการจึงเป็นงานที่ทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้าของตัวเองนะครับโดยที่จะต้องรู้ใจของหัวหน้าด้วยภาษาญี่ปุ่นก็ต้องได้ดีเหมือนกันภาษาญี่ปุ่นดีประมาณไหนถึงจะทำได้ เลขานุการส่วนใหญ่นะครับก็เป็นระดับสองขึ้นไปครับหรือ เอ็น สอง ขึ้นไปนั่นเอง เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็น สอง คือ เป้าหมายของ คนญี่ปุ่นที่กำลังจะมองหาเลขานุการสักคนอยู่แต่ในภาวะบางช่วงบางช่วงที่ขาดแคลนล่ามนะครับก็มีเหมือนกันที่บางองค์กรนะครับรับเอา ผู้ที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ เอ็น สาม ขึ้นไปนะครับก็สามารถไปทำได้เช่นกันแต่ก็ต้องฝึกเยอะหน่อยนะครับในเรื่องของภาษา งานเลขานุการนอกจากคอยช่วยเหลือในเรื่องของภาษาให้กับเจ้านายแล้วก็ยังจะต้องจัดทำเอกสาร หลายๆตัวให้กับเจ้านายด้วยเช่นกันนะครับและรวมไปถึงนะครับบางครั้งก็ต้องแปลเอกสารด้วยเอกสารบางตัวเจ้านายทำเป็น Presentation มาอยู่ใน PowerPoint เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยแต่สื่อสารคนไทยคงไม่เข้าใจแน่ก็จะ เนี่ยแหละครับรบกวน ทางเลขานุการเนี่ยนะครับหรือเลขาของท่านเนี่ย ในการที่จะแปลแปลงภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทย บางองค์กรแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีความรู้ทางภาษาอังกฤษได้ก็จะดีมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับงานเลขานุการจะต้องคอยที่จะดูแลในเรื่องของตารางนัดหมายตารางการทำงานให้กับเจ้านายด้วยครับถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าการทำงานแบบช่วยเหลือคน แล้วก็ยอมรับในความจุกจิกของงานที่เกิดขึ้นได้นะครับ งานนี้เป็นงานที่ใช่เลยครับ แต่งานเลขานุการก็จะมีข้อดีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเราได้ทำงานใกล้ชิดกับเจ้านายงานเลขานุการจึง ต้อง ใช้เรียกว่า เก็บความลับที่ดีนะครับในขณะเดียวกัน ผู้ที่เป็นเลขานุการก็จะรู้ความลับและรู้ทิศทางการดำเนินงานของบริษัทไปก่อนๆใครได้แน่นอนครับ ต่อไปนะครับ งานตำแหน่งพนักงานขายครับหรือว่าเป็นเซลล์นั่นเองนะครับ ตรงนี้โดยตัวเนื้องานแล้วจะสังเกตเห็นว่าไม่ได้เป็น แบบจบภาษามามาทำโดยตรง คนที่เป็นเซลล์คือคนที่ สามารถไปนำเสนอสินค้าหรือบริการต่างๆให้กับลูกค้าได้นะครับแล้วก็ดึงดูดให้ลูกค้ามีความสนใจแล้วก็มาซื้อบริการหรือซื้อสินค้ากับทางองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นงานเซลล์ โดยหลักของหัวใจของการเป็นเซลล์ต้องมีหัวใจที่เป็นเซลล์ก่อนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าจะต้อง รักในการขาย แต่ทำไมต้องใช้ภาษาญี่ปุ่น เพราะบางองค์กรครับที่เป็นองค์กรญี่ปุ่นนั้นเนี่ย เขามีลูกค้าอยู่ แต่เวลาไปหาลูกค้าไม่ใช่ญี่ปุ่นอย่างเดียวถึงแม้ลูกค้าจะเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับบางครั้งก็จะมีคนไทยประกบมาด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่เป็นเซลล์ที่ทำงานในบริษัทญี่ปุ่นที่ในประเทศไทยเองเวลาเดินทางไปพบลูกค้าเขามักจะหนีบครับ หนีบเอาเซลล์ คนไทย ที่พูดภาษาไทยได้ภาษาญี่ปุ่นได้ ถ้าเป็นไปได้ภาษาอังกฤษได้ด้วยยิ่งดีนะครับไปด้วยเสมอนะครับเพราะว่าจะทำให้คอยช่วย support เขาได้ support เขาคอยอธิบาย คอยแปลภาษาจากเขาไปให้สู่ลูกค้าซึ่งบางครั้งเป็นคนไทยให้ฟังได้นะครับก็เป็นที่รู้กันครับว่างานเซลล์ของ งานตำแหน่งที่เป็นรู้ภาษาญี่ปุ่นนั้นไม่ได้เป็นเซลล์จ๋าเหมือนเหมือนเหมือนหลายๆหลายๆบริษัทที่เป็นเซลล์กันนะครับแต่ว่าเป็นงานที่ใช้ทักษะในภาษาญี่ปุ่นด้วยเช่นกันครับซึ่งงานเซลล์นั้น เนื่องจากเป็นการขายสินค้าเฉพาะทางคนที่รู้ภาษาญี่ปุ่นสามารถที่จะฝึกฝน หรือนำเอาคำศัพท์เฉพาะทางเนี่ยมาท่องได้ก่อน เพราะฉะนั้นงานเซลล์ ใช้ภาษา ตั้งแต่ระดับ เอ็น สาม ขึ้นไปครับ แต่ถ้าเป็นไปได้แน่นอนครับทุกๆองค์กร เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เป็นสิ่งที่คาดหวังสูงสุดอยู่แล้วนะครับอยากได้จริงๆแต่ว่าบางทีนำเอาระดับ เอ็น สาม ขึ้นไปมาฝึกเป็นเซลล์ได้เช่นกันครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ งานนี้เป็นยังไง งานนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่ครับว่าก็คือ เป็นแอร์นะครับหรือว่าเป็นสจ๊วตนะครับที่เป็น พนักงานที่คอยต้อนรับลูกค้าหรือว่าผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องบินนั่นเองนะครับงานนี้เป็นงานที่ใช้ภาษาแต่ภาษาที่ใช้ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนักความซับซ้อนของการแปลการพูดไม่ได้ยากมากมาย เพราะฉะนั้นจึงใช้เพียงแค่ เอ็น สาม นี่ถือว่าเหลือเฟือแล้วครับ บางคน เอ็น ห้า หรือ เอ็น สี่ ก็มีนะครับแล้วก็ฝึกในการใช้คำเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินจนเกิดเป็นความชำนาญ เวลาบริการก็เป็นดูธรรมชาติดีก็สามารถใช้ได้เลยครับงานนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่ รักการบริการนะครับแล้วก็ต้องเดินทางบ่อยๆนะครับก็เป็นความฝันของหลายๆคนนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอะไรต่างๆก็เลยทำให้ พนักงานในด้านนี้ตอนนี้ยังว่างๆกันอยู่หลายคนนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม มีการเดินทางกลับไปอยู่สภาพแบบเดิมแล้วผมเชื่อว่าเป็นทางเลือกให้กับหลายๆคนอย่างแน่นอนครับ อีกอันหนึ่งนะครับ งานในตำแหน่งอื่นๆครับ งานที่ว่าคืองานอะไร งานอะไรก็ตามครับ ที่ไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักในการทำงาน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น งานในฝ่ายบุคคลครับ ใช้ยังไง งานในฝ่ายบุคคลเป็นงานที่ต้องสื่อสารกับคนในองค์กรเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในองค์กรญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นจึงมีความสำคัญครับ ที่ผ่านๆมาองค์กรหลายๆองค์กรเขามักจะใช้ล่ามครับ ในการช่วยแปลเอกสาร ช่วยแปลคำพูดต่างๆ แต่ถ้าลองคิดดูสิครับว่า ถ้าพนักงานในฝ่ายบุคคลสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้เอง จะสามารถอธิบายลงลึกถึงเนื้อหาได้ดีกว่าคนที่เป็นล่ามอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นมันอวยประโยชน์ และก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างเห็นชัดเจนเลยนะครับ กับงานที่ทำในตำแหน่ง ที่ผมยกตัวอย่างไปคืองานในฝ่ายบุคคล ให้เห็นภาพชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือองค์กรญี่ปุ่นมีคนญี่ปุ่นเป็นผู้บริหารครับส่วนใหญ่ มีบ้างในองค์กรเดี๋ยวนี้ที่มีคนไทยเข้าไปร่วมบริหารเป็นระดับสูง แต่ก็มีอีกหลายองค์กรที่ยังเป็นคนญี่ปุ่นอยู่ ผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่น มีประธานบริษัทเป็นคนญี่ปุ่น มีรองประธานเป็นญี่ปุ่น บางที่ลงมาจากรองประธานแล้วเป็นฝ่ายครับ บางที่เป็นคนไทย แต่หลายๆที่ยังเป็นคนญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็มีแผนกเล็กลงมาอาจจะเป็นคนไทย และก็บางที่ยังมีคนญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็เป็นหน่วยงาน ส่วนงานอะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าฝ่ายบุคคลสามารถที่จะพูดหรือสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้ บางบางทีเวลาที่เราต้องเดินทางหรือว่าเดินไปหาทางผู้จัดการฝ่าย ผู้จัดการแผนกที่เป็นคนญี่ปุ่น แล้วไม่ต้องมีล่ามไป แต่ทำงานนั้นโดยตรง ฝึกทักษะในเรื่องของงาน ฝึกทักษะในเรื่องของภาษาที่ใช้ตรงกับหน้างานที่ตัวเองทำอยู่ แน่นอนครับว่ามันอธิบายให้กับเขาได้ง่ายกว่าการใช้ล่ามอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ กับหลายๆหน่วยงานนะครับ ไม่เฉพาะฝ่ายบุคคล ภาษาญี่ปุ่นเป็นส่วนเสริมที่ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นส่วนเสริมที่ทำให้คนญี่ปุ่นในองค์กรรู้สึกประทับใจด้วยว่า เฮ้ย คุณไม่ใช่ล่าม คุณทำงานในฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ แต่คุณสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ มันทำให้รู้สึกสะดวกในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีข้อดีอย่างก็คือ การเจริญก้าวหน้าในสายงานหรือในสายอาชีพ เป็นไปได้ดีกว่าอีกหลายๆคนนะครับ การทำงานในฝ่ายต่างๆนะครับ ไม่เฉพาะฝ่ายบุคคลนะครับ แต่ใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นส่วนเสริม ควรมีภาษาญี่ปุ่นประมาณไหน ผมบอกได้เลยนะครับว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมไปพบมาก็คือ เอ็น สาม ก็พอแล้วครับ เพราะว่าทำงานด้านเดียว คำศัพท์ต่างๆที่เป็นคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเฉพาะทางสามารถมาท่องได้ฝึกได้เสมอครับ เพราะฉะนั้น เอ็น สาม จึงกลายเป็นเพียงพอที่จะไปทำงานในฝ่ายต่างๆครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าได้ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ได้ก็เป็นเรื่องดีอย่างแน่นอน อ้าวแล้วงั้น ถ้าเป็นในกรณี N เอ็น สี่ เอ็น ห้า เราทำได้ไหม ทำได้ครับ เอ็น สี่ เอ็น ห้า ก็ทำได้ เพราะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นหัวหลักหัวตอในการที่จะไปอธิบายให้คนญี่ปุ่นเขาเข้าใจ ในเนื้อหาต่างๆลึกๆเสมอไป มันก็มีหลายๆเรื่องหลายๆครั้งที่ต้องไปติดต่อประสานงานกับเขานะครับ ซึ่งการได้ เอ็น ห้า เอ็น สี่ มันก็พูดได้ระดับหนึ่ง ก็จะทำให้การสื่อสาร มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ใช้ภาษาอังกฤษปนๆไปกับภาษาญี่ปุ่นระดับ เอ็น สี่ เอ็น ห้า ก็ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือมันสร้างความประทับใจให้กับคนญี่ปุ่นในองค์กรได้ดีด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งนะครับ สำหรับน้องๆหรือทุกๆคนนะครับที่มีความรู้ทางภาษาญี่ปุ่น แต่ไม่อยากเป็นล่ามไม่อยากทำงานแปล ก็ลองมาเป็นทางเลือก ได้อีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับประสบการณ์การทำงานส่วนตัวนะครับ มันเริ่มจาก การที่ผมได้ทุนการศึกษาครับไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เลยทำให้ผมมีความรู้ทางภาษาญี่ปุ่น และก็สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ผมกลับมาประเทศไทยครับ ค้นหาตัวเองอยู่พักหนึ่ง ว่างานไหนคืองานที่ใช่ งานไหนคืองานที่ได้ใช้ทักษะภาษาญี่ปุ่น ใช้ความรู้ของเราอย่างเต็มที่ ผมเริ่มจากการเป็นอาจารย์สอนภาษา ตามสถาบันการศึกษาเล็กๆนะครับ แล้วก็ขยับขยาย ไปสอนถึงมหาวิทยาลัยนะครับ แห่งหนึ่งที่เป็นของเอกชนนะครับ รวมไปถึงรับงานแปลเอกสารครับ แปลอะไรบ้าง แปลการ์ตูน การ์ตูนที่เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเมื่อก่อนนะครับ รวมไปถึงการแปลรายการโทรทัศน์นะฮะ แปลทุกอย่างที่ขวางหน้าหลายเรื่องหลายอย่างเลยนะครับ นอกจากนั้นก็มีงานล่ามครับ งานล่ามให้กับ หน่วยงานราชการ แล้วก็มีงานล่ามให้กับหน่วยงานเอกชนเช่นกัน ทำอยู่พักหนึ่งก็ถามหาตัวเองว่าอะไรคืองานที่ตัวเองชอบที่สุด จริงๆแล้วมันได้ความตอบมาเหมือนกันว่าคืองานสอน นะฮะ งานสอนคืองานที่ตัวเองคิดว่า เป็นตัวตัวเองได้ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เราได้ใช้ทักษะภาษาญี่ปุ่นด้วยเช่นกันนะครับ ก็ทำงานสอนมาเรื่อย จนวันหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ในการที่มาทำงานในสายงานฝ่ายบุคคล ให้กับองค์กรญี่ปุ่นนะครับ โดยเริ่มจากการเป็น recruiter หรือผู้สัมภาษณ์นะครับ หรือว่าสรรหาบุคลากรให้กับเข้ากับองค์กร ก็รู้สึกว่างานนี้เออสนุกดีก็เลยลองมาทำดู แล้วก็ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นด้วยอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าครับว่า มันคงจะเป็นประโยชน์กับเรา ก็เป็นจริงๆครับ แล้วก็ทำให้ตำแหน่งต่างๆในหน้าที่การงานต่างๆ สูงขึ้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เองผมก็ยัง คงทำงานในสายงานบุคคลอยู่ครับ แล้วก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายเหมือนตอนที่ช่วงที่เป็น ช่วงแรกๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางแนวทางหนึ่งครับสำหรับพวกเรานะครับว่า มันก็ ดูจากผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าที่สำคัญที่สุดก็คือทำอย่างไรที่จะทำงานให้มีความสุข ตรงกับบุคลิกภาพของตัวเองที่สุด แล้วก็ได้ใช้ทักษะภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมๆกัน ตรงนั้นคืองานที่ผมคิดว่าใช่สำหรับคุณทุกคนครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมเองก็เช่นกันนะครับ ผมชอบงานสอน ท้ายสุดแล้ว ผมมาทำคลิปนี้อยู่ เพราะว่าได้ถ่ายทอดได้แชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังนะครับ เพราะยังมีความรักในงานสอนอยู่ จึงได้มาถึงวันนี้ครับ ลองนำตัวอย่างของผมไป พิจารณาดูนะครับ แล้วลองคิดดูว่าอะไรคืองานที่เหมาะกับเราที่สุดครับ และผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งที่เราพบงานที่มันใช่สำหรับเราแล้ว เราจะทำงานนั้นอย่างมีความสุข และการพัฒนาทางภาษาจะไปอย่างรวดเร็วขึ้นจริงๆครับ
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ